Come on, come on, come on เติม
โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีเลสเตอร์นะครับ นะ เสาร์นี้เราจะไปเยือนบุกถิ่น Newcastle นะครับ ก็ยังหาตั๋วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาซื้อตั๋วติดรถบัสไปเชียร์นอกเมืองนะครับ ก็ เร็วๆนี้นะครับ ก็กำลังหาตั๋วดูช่องทางอยู่ นะครับพอดี มันที่นั่งมันน้อยเนาะมันหายากก็เต็มนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ในบ้านผมก็พยายามไปดูทุกเกมแล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับเสาร์นี้เราจะไปเยือน Newcastle นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า formation เราก็คงน่าจะเป็น 4-3-2-1 ใช่ไหม 4-2-3-1 โทษที นะครับ โดยไม่รู้จะเปลี่ยน formation หรือเปล่านะครับก็ หวังว่า
มาแล้ว มันมาแล้ว yeah.
ชุดเดิมก็น่าจะกลับมานะครับวาร์ดี้นะครับ แล้วก็ปีกไม่รู้จะเป็น อายูหรือว่า NVDD นะครับ กลางกับปีกขวาก็ไม่รู้จะเป็นเอลคานูนะครับ หรือว่าจะ keep แมคคเทียไว้นะครับ แล้วก็เบอร์นาเต้ก็อาจจะกลับมาได้ลงเนาะ นะครับ แต่ไอ้กลางรับของเราเนี่ยดิ NDD แม่งก็ไปซะแล้วแม่งผมโคตรชอบเลยนะเบอร์6 NDD เนี่ยแม่งตัดเกม คือสมัยก่อนสมัยลุงเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้แบบนี้นะ ไม่รู้ทำไมเนาะ
Yeah.
แต่พอสมัย คือก็เล่นได้ประมาณนึงเนี่ยแต่พอสมัยรุดมาเนี่ย2เกมเนี่ยโอ้โหแม่งอย่าง
เอาเฮดูบุก
ผมเห็นมันแบบเปลี่ยนแปลงอย่างกระเทพอ่ะคือตัดบอลปุ๊บปุ๊บ
ลุกสูตรไบรตันนะครับ นั่นไง
ได้ตลอดอ่ะคือต้องมีอ่ะ
โอเค
นะครับ
ดู
คู่กับซูมาเล่ก็ผมว่ากำลังลงตัวนะนี่ในความคิดส่วนตัวนะ
ก็ ลูกนี้ไม่รู้กันสองรอบแล้วนะ
ครับ แล้วก็แผงหลัง4คนที่ใช้กับ ไบรตันไหมคริสเตนเซน
Come on
เวสเตอร์การ์ดนะครับโคดี้หรือว่าจัสตินนะผมว่า ก็ยังแบบว่ายังแพ็คก็โอเคอยู่นะ นะครับก็
มิโตมะมิโตมะ
เฟลเหรอ
มิโตมะ
เฟลเวไอ้
มิโตมะ
เฟบอลเฟ
ไม่ได้
แม่งพูดผิดแม่งชื่อแม่งเรียกยากนะครับ ก
อ๋อ็ เอา
แม่งบอกไม่ถูกนะแม่งดีบางนัดบางนัดก็ไม่ดีคือแบบบางลูกแม่งก็ดีบางลูกแม่งก็แป๊กแบบ
เยอะ ต่างฝ่ายต่าง กำลังคุมเชิงกันอยู่นะ ยังไม่มีใครเพียงพล้ำ
ไม่รู้มันยังไงก็ไม่รู้คือแบบ standard ยังแบบไม่นิ่งอ่ะเรียกว่าไม่นิ่งนะครับ แต่ว่า ผมเชื่อว่ารุดน่าจะทำให้มันดีขึ้นได้นะ คือแบบว่าน่าจะปรับเปลี่ยน
Come on.
นะ guideline น่าจะแบบน่าจะกลับมาดีคือยังมีทรงดี ได้อยู่ไม่ถึงกับแย่มากนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ก็ไปเจอกับ Newcastle เนี่ยโอ้โห มันก็ตารางก็อยู่ใกล้ๆกันนะ มันก็ สูสีนะ พูดถึงสูสีนะครับ ก็เขาก็จะมีใครบ้างอะมีอีซักเหรอ กองหน้านะจะเจอกับวาร์ดี้นะหน้าเป้าเหมือนกันนะ กอร์ดอนแม่งก็น่ากลัวนะบางนัดแม่งก็ไวฟึบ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 นะครับ นะฮะแล้วก็มีใครกันโจลินตันกิมาไรเหรอไม่รู้
ลูกศูนย์ลูกศูนย์เราลูกศูนย์
ไม่ได้อัปเดตนะไม่รู้ลงกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่าถ้า format เดิมเนี่ยผมว่าความคิดผมนะน่าจะ ยันเสมอได้ คือเสมอ1แต้มออกมาเนี่ยก็โอ้โห ก็ฮาแล้ว นะครับแต่ถ้า นะ ป่ารุดเราพี่มารุดเราเก็บ3แต้มออกมาได้นี่แม่งสุดตีนนะต้องขอบอกเลยว่า เอาไป100เลยอะถ้าเก็บนัดนี้ไม่ได้ถือว่าพรูฟเลยนะแบบ เซ็นผ่านอนุมัติเลยนะ เนาะก็หวังว่านะครับ1แต้มกับ3แต้มนะครับ อย่าออกมามือเปล่าเนาะ คนนี้กลางรับก็ไม่รู้มันจะมีใครมาได้บ้างเนาะที่มีอยู่ 4-5 คน ที่หลักๆนะก็ไอ้ซูมาเล่นี่ไม่รู้ติดโทษแบนหรือเปล่านะคิดว่านะเอ็นดีดีก็เจ็บไปไม่รู้กี่สัปดาห์ก็ไม่รู้เนี่ย3เดือนหรือเปล่าไม่รู้ นะครับเห็นข่าวมาก็นานอยู่นะ9สัปดาห์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับแล้วก็ วิงน่าจะเหลือวิงกับใครอะ กับสคิปถ้า2คนยืนในคู่กันก็ยังแต่วิงก็เห็นก็บอกว่าเขาก็ยังแบบไม่พร้อมไม่ฟิตไม่ฟิตไม่ฟิตนะครับ ชาวลี่ไหมชาวดี้ไหมอ่านชื่อไปชาวดี้ใช่ไหมหรือชาวฮูรี่เนี่ย นะครับ แล้วก็ สคิป วิงแม่งเหลืออยู่3คนเนี่ยที่แม่งเล่นได้นะนอกนั้นก็ต้องเป็นเด็กใหม่นะเด็กใหม่ก็ จำชื่อไม่ได้ละก็ต้องเอามาลอง ใช้ดูอะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ก็เอาเป็นว่า ประมาณนี้ ถ้า คือมันก็ไม่เต็มสูบนะแต่ว่ามันก็น่าจะไปได้ผมคิดว่าด้วยแท็กติกโค้ชหลายอย่างนะคือที่เห็นคือถ้ามันไม่ได้เขาแก้ไงคือรุดก็จะ เป็นคนมาแก้ไงแต่ว่าลุงสมัยลุงผมไม่เห็นแม่งแก้อะไรเลย <laughs> คือแม่งเนาะ อันนี้มันเพิ่ง2เกมอะเราก็ไม่อยากจะไปตัดสินว่าใครดีไม่ดีเนาะแต่ว่า ก็เชียร์เต็มที่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มี ทำไม่นี่อยู่นะคลิปโฮม8เกมเอามารีมิก นะครับตัดให้มันดูกระชับขึ้นจะได้ดูกันเผื่อใครเพิ่งมาเนาะเพราะว่า สวัสดีเลสเตอร์มันก็เพิ่งเกิดยุคพิรุษนี่แหละก่อนหน้านี้ก็โอ้โหแทบตายอะนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะขอบคุณมากๆนะครับทำให้แบบว่ามีกำลังใจ กลับขึ้นมา ทั้งทีมแล้วก็ทั้ง YouTube เนาะนะครับโอเค เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเนี่ยหลังจาก Newcastle เนี่ยผมก็จะมีคลิปที่เรียกว่าสุขเศร้าเหงาเฮี้ยนนะครับจาก 8 เกมในบ้านของเลสเตอร์นะครับที่ผมถ่ายคลิปมานะครับเอามารวมแล้วก็ตัดต่อให้มันดูสนุกขึ้นนะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศแต่ละมุมแต่ละที่นั่งที่ผมไปนั่งดูนะครับแล้วก็จะมีน้องนะครับน้องอาร์มนักเรียนมหาลัยนะครับเมอร์ดอง
บีบไม่ได้ครับ แล้วบอลแบบ บอลแบบ เขาได้ออกจากแดนมา ไปแล้ว เอาเอาเอา
นะเดอร์มองฟอร์ด
Come on, come on.
ก็จะพาไปทัวร์ จุด hangout ของนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ที่ถนน High Street นะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูไฟด้วยไฟในเมืองเลสเตอร์คริสต์มาสเนี่ยปีใหม่เนี่ยสวยไหมนะครับรอบๆเมืองนะ High Street เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก็มีอีกหลายอันพยายามไปเก็บภาพมาแล้วก็จะเอามาตัดต่อให้ดูนะครับให้แบบคนที่เมืองไทยแบบว่าเห็นภาพนะเผื่อใครจะมาเที่ยวหรือ ใครอยากรู้ว่ามุมมองในเมืองจิ้งจอกสยามเนี่ยเมืองเลสเตอร์เนี่ยที่เรา มีทีมฟุตบอลอยู่เป็นยังไงนะครับภาพบรรยากาศเนาะก็จะหา
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว วันนี้ขาดโบดานอัปเต้ไปก็มีส่วนนะ
มุมดีๆมาพูดแล้วกันนะคือมันก็ไม่ได้มีมุมที่
เพราะว่า กลางที่จะคอยเก็บบอลจี้บอลไล่บอลมันก็หายไปหนึ่งคนนะ
ดี 100% นะมุมไม่ดีก็มีแต่ก็พยายามเลือกมุมดีๆเอามา
มีผล
พูดคุยแล้วกันนะครับเนาะ
แต่ก็ยังถือว่ายังทำงานได้ดีอยู่
คนนี้ ก่อนจะไปเนี่ยก็จะมีคลิป <laughs> พอดีไปเห็นใน Facebook ภาพนะครับโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยคนนี้เอามาลงเป็นไง นะ บอกว่าช่วงนี้ตำแหน่งไงไม่ขยับเลยอยู่ที่เดิมนิ่งแหม มันไส้จริงๆเลยนะเด็กหงเนี่ยนะ ช่วงนี้ก็ขาขึ้นนะได้อยู่แล้วก็ให้เขาไปนะครับ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรใครจะทีมไหนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวตอนเลสเตอร์เตะเนี่ยมา
ก็เมื่อกี้เสียงเด็กร้องก็จะเป็นพอดีน้องเขา
ช่วยกัน เชียร์ดีกว่าเนาะเพราะว่า
ยืนบนเก้าอี้แล้วก็จังหวะผิดนะครับขามันลงไปติดไอ้ตรง
มันเป็นอะไรที่ เราทุกคนต้อง
เก้าอี้นะครับ
ส่งพลัง
ก็มีหน่วย
นะครับไปช่วยเชียร์นะครับไม่ว่าจะอยู่แมนยูเชลซีอาร์เซนอลไม่เป็นไรครับก็
พยาบาลมา เก็บไปดูแล อย่างรวดเร็วนะอันนี้ก็เป็น
ไปร่วมกันเชียร์ให้เรา
เขาเรียกว่าเป็นข้อดีแบบว่าทีมงานที่เขาแบบมา
<laughs> ห นีโซนตกชั้นนะครับก็จะได้ มาอยู่กลางๆต้นๆตารางหน่อยนะครับยังมีเวลานะผมว่ายังทันอยู่
วันนี้จะเห็นว่าแฟน เรา ไม่ค่อยโหดร้ายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า
นะครับ
ทีมเยือนอาจจะแบบว่าเรียบร้อยหน่อย
อ่ะก่อน จากไปก็ทิ้งท้ายนะครับ
เราเรียบร้อยทั้งคู่นะครับ
ก็
แต่ถ้าเจอ
ถ้า ในเลสเตอร์เนี่ยในไลน์เราก็เป็นจิ้งจอกสยามแล้วนะครับ
นอตติงแฮมเบอร์นลีย์นี่ต้องจัดหนักนะวันนี้เราก็ไม่ได้จัดหนักเราก็แบบว่า
ถ้าเรามีโรงแรมเนี่ย
สุภาพหน่อย
แล้วเข้าไปนอนเนี่ยบนที่นอน
ยังคุมอารมณ์อยู่
นะครับเนี่ย ที่นอนจิ้งจอกนะโอ้โหดูรูปใช้ AI generate นะครับบอกว่านะ โรงแรม Fox ใช้ชื่อว่าอะไรดีอะ Fox Hotel เหรอ มันช่วยตั้งชื่อคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะอันนี้ต้องช่วยแบบคิดละคิดไม่ทันแม่งดึก
ลิเวอร์พูลขาก็คงไม่มาครับ
นะครับ ก็คอมเมนต์มาใช้ชื่อโรงแรมว่าอะไรดีถ้ามีโรงแรมเนี่ยในเมืองเลสเตอร์เนี่ยและห้องนอนก็จะเป็นอย่างนี้ นะมีเตียงจิ้งจอกนะเราไปนอนนะเนี่ยนะ
Yeah.
โซฟาก็เนี่ยเป็นโซฟาจิ้งจอกนะครับห้องน้ำยังเป็นห้องน้ำจิ้งจอกเลย นะประมาณนี้น่ารักนะ cute ไหม นะครับก็ นะ แล้วก็มีรองเท้าคลีต
วันนี้ไม่ขอเชียร์มิโตมะนะปกติชอบมิโตมะ
จริงๆที่นี่แม่งเรียกบูทนะ ที่อเมริกาแม่งเรียก cleat
ชอบดูแม่งเล่น
ที่บ้านเราสมัยผมเรียก
แต่วันนี้มึงไม่ต้องเล่นดีมากก็ได้นะครับ
stud
วันนี้ขอวันหนึ่ง
ไม่รู้ตอนนี้ยังเรียก stud อยู่หรือเปล่าสมัยผมไป
มึงไม่ต้องเล่นดีมาก
อเมริกาแรกๆแม่งเฮ้ยแม่งรองเท้า สตั๊ดแม่งเรียกว่าอะไรวะ ผมก็ไป ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เรียกก็คิดว่าเขาเป็นชื่อสากลแม่งเรียกสตั๊ดสตั๊ดสตั๊ดแม่งคนขายแม่งงงสตั๊ดสตั๊ดที่อะไรของมึง อ่ะส่วนคนที่อเมริกาสรุปเขาเรียก cleat นะครับ CLEAT เนาะน่าจะใช่นะ CLEAT โอเค แต่พอไปอังกฤษแม่งไม่เรียก cleat เว้ยแม่งเรียก boot boot ถ้าอเมริกาบูทมันจะเป็นบูทแบบ ขึ้นมายาวๆใส่บูทยาวๆนะรองเท้าบูทอะแต่ที่เนี่ยบูทก็คือรองเท้าที่เราเรียกว่าสตั๊ดบ้านเรานะครับมันก็เนาะแต่ละที่ คือหลังๆเนี่ยใครจะเรียกอะไรนะไม่สนหรอกคือให้มันเข้าใจตรงกันเป็นพอเพราะว่า คือแต่ละที่แม่งเรียกไม่เหมือนกันนะเอาจริงๆคือสับสน ด้วยไปอยู่นู่นไปอยู่อีกที่หนึ่งแม่งก็เรียกคนละอย่างเพราะนั้นคือจะเรียกอะไรเรียกไปเถอะนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับพยายาม ทำให้มันเข้าใจตรงกันก็พอนะครับมันคือสิ่งที่เราคิดว่ามันคืออันเนี้ย อันเดียวกันก็ถูกแล้วคุณจะเรียก A คุณจะเรียก B คุณจะเรียก C whatever นะครับไม่เป็นไรนะครับให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของมันนะครับก็เนาะวันนี้ก็ฝากไว้นะครับอัปเดต Newcastle นะครับ1แต้ม3แต้มก็ดีอยากได้3แต้มแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่า1แต้มไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าเราทำได้นะครับก็ สู้ๆนะครับเต็มร้อย ไปสวัสดีครับ
Sawasdee from Leicester City, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. Stadium roars like a lion's heart, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. What's a game we ride? What's a game we ride? What's a game we ride? History whispers in our ears tonight.